ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาในตาหวานชื่น ยิ้มชีวิตยังยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอสดชื่นอุราอย่ามัวรอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยค่ะเด็กๆส่งยิ้มให้ครูน้อยกับคุณครูโจ้หรือยังคะ เด็กๆคะขอสวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆก็มาเจอกับคุณครูน้อยและคุณครูโจ้เช่นเคยนะคะในคลิปนี้นะคะเด็กๆก็ยังเรียนรู้หน่วยวันแม่แห่งชาติวันนี้คุณครูน้อยจะมาสอนเรื่องสัญลักษณ์วันแม่นะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนรู้วันนี้คุณครูน้อยก็มีคำคล้องจองแม่จ๊ะแม่จ๋ามาฝากเด็กๆนะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะท่องคำคล้องจองและทำท่าประกอบไปพร้อมกับคุณครูน้อยเลยนะคะ แม่จ๊ะแม่จ๋า ตั้งหน้าตั้งตา หาข้าวของให้ ให้น้ำให้นม ให้กินให้นอน แม่สั่งแม่สอนแม่ทำเหนื่อยยิ่ง หาใครรักเท่าแม่ไม่มี ลูกคนนี้รักแม่สุดหัวใจ ได้ไหมคะเด็กๆเรามาไปพร้อมกันเลยนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ แม่จ๊ะแม่จ๋า ตั้งหน้าตั้งตา หาข้าวของให้ ให้น้ำให้นม ให้กินให้นอนแม่สั่งแม่สอนแม่ทำเหนื่อยยิ่ง หาใครรักเท่าแม่ไม่มี ลูกคนนี้รักแม่สุดหัวใจ เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆรักแม่ไหมคะ เด็กๆคะและเด็กๆรู้ไหมคะว่า สัญลักษณ์แทนวันแม่ คือดอกไม้ ชนิดใดคะ ค่ะเด็กๆคะก็คือดอกมะลินั่นเองเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ
ดอกมะลิ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่ ดอกมะลิจะมีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกลและหอมได้นาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดปี เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลายนั่นเองค่ะ
เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ คำศัพท์กันนะคะคำศัพท์ภาษาไทยดอกมะลินะคะดอกมะลินะลูกดอกมะลิ เด็กๆดูคำว่ามะลินะคะเด็กๆสะกดตามนะลูกมอะมะ ลออิลิ มะลิเก่งมากค่ะเด็กๆแล้วเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะคำศัพท์ดอกมะลิภาษาอังกฤษเรียกว่า jasmine เด็กๆสะกดตามน้อยลูก J A S M I N E Jasmine เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณน้อยก็จะมีให้เด็กๆนะคะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยการเปรียบเทียบกันนะคะ คุณน้อยมีดอกมะลิอยู่2กลุ่ม กลุ่มที่1จะมีดอกมะลิ ลองช่วยกันนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กลุ่มที่2นะคะจะมีดอกมะลิ 1 2 3 4 กลุ่มไหนมีมากกว่ากันคะ กลุ่มที่1นั่นเอง แสดงว่า 10 มากกว่า 4 เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูน้อยจะให้เด็กๆไปเตรียมหนังสือและอุปกรณ์สีกับดินสอมานะคะ หนังสือที่เด็กๆจะเตรียมมาในวันนี้นะคะ หนังสืออ่านภาษาอังกฤษ A B C แล้วก็หนังสือ แบบฝึกหัด The Best นะคะ แล้วก็หนังสือ A B C นะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษ The Best กับคุณครูน้อยก่อนนะคะ เด็กพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัด The Best มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาต่อที่ตัว E นะคะ A ant มดเด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ ต่อไป B bird นกเรียนไปแล้วนะคะ C cat หมวกแก๊ปเรียนแล้ว D dog สุนัขเรียนแล้วนะคะ ต่อไปวันนี้นะคะเด็กๆจะมาต่อที่ E egg ไข่นะคะ วันนี้นะคะจะให้เด็กๆเขียนตัว E พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ E พิมพ์เล็กตามรอยประนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูวิธีการเขียนตัว E พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ดูนะคะ วิธีการเขียนตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆจะเห็นลูกศรนะคะ ลากลงมานะคะอันที่2ก็จะลากเป็นแนวนอนนะคะ แล้วก็3 4เด็กๆมาดูนะคะ ลูกศรลากลง 1 2 3 4เห็นไหมคะ นี่คือตัว E พิมพ์ใหญ่เวลาเขียนนะคะ ไม่ให้ออกเส้น พยายามไม่ให้ออกเส้นประนะคะ เส้นประนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูที่ตัว E พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆเลข1ตรงนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่เลข1ขีดแล้วก็โค้งมานะคะคุณแม่จะสาธิตให้ดูนะคะ ขีด โค้ง เห็นไหมคะ
อันนี้คือ E พิมพ์เล็กค่ะเด็กๆค่อยๆฝึกกันนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นประกันนะคะ เมื่อเด็กๆดูวิธีการเขียนตัว E พิมพ์ใหญ่และ E พิมพ์เล็กแล้วนะคะ เด็กๆก็มาเขียนตามรอยประ ทั้ง E และพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ฝึกเขียนชื่อภาษาอังกฤษตรงที่ว่างนะคะแล้วเด็กๆก็มารับดาวกับคุณครูน้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ระบายไข่ด้วยนะคะ ไข่ ของเราก็จะเป็นสี เนื้อใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายไข่ด้วยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูน้อยก็จะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือ A B C กันนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหน้าแรกเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ คุณครูเคยให้เด็กๆติดอักษร A ถึง Z ใช่ไหมคะ เรามาอ่านพร้อมกันค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะคะแล้วเรามาต่อด้วยคำศัพท์นะคะเด็กๆเรามาเริ่มที่คำศัพท์กันเลย คำที่หนึ่งนะคะเด็กๆคำว่า a cat a cat แปลว่าแมวหนึ่งตัวเด็กๆมาสะกดนะคะ A C A T a cat แมวหนึ่งตัว a cat a cat คำที่สองหนูนะคะ อ่านว่า a rat นะคะ A R A T a rat หนูหนึ่งตัว a rat a rat ต่อไปนะคะคำที่สามนะคะไม้ตี a bat A B A T a bat ไม้ตีหนึ่งอัน a bat a bat คำที่สี่นะคะ รูปหมวกนะคะ a hat A H A T a hat หมวกหนึ่งใบ a hat a hat ต่อไปนะคะ รูปที่ห้าคือรูปเสื่อนะคะ a mat A M A T a mat เสื่อหนึ่งผืน a mat a mat เด็กๆค่อยๆฝึกอ่านกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณน้อยก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ A B C เขียนคำศัพท์นะคะคำว่า
อะไรคะ A cat เดี๋ยวครูน้อยจะสาธิตดูให้เด็กๆดูนะคะ อันนี้คือเห็นไหมคะว่า a cat หน้าหนึ่งนะคะเนี่ยเด็กๆเปิดมาเจอ a cat เด็กๆก็เขียนตามรอยประนะคะ เวลาเด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆก็สะกดตามด้วย A C A T a cat แมวหนึ่งตัวเด็กๆไล่เขียนเป็นแนวนอนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีนะคะ ระบายสี ที่ตัวแมวนะคะ แล้วก็ระบายสีที่ตัวอักษรนะคะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆระบายตัวอักษรนะคะ นี่อันนี้ A C A T a cat แมวหนึ่งตัวนะคะเด็กๆค่อยๆฝึกเขียนกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูน้อย คุณครูโจ้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย